อันนี้อร่อยเจ้านี้นะ
หมู50 บาทค่ะ
โอ้ครับ
ซาบาก็ได้กินอมเซลเน่
แกงเทโพก็มีเนี่ย
ไก่สั่งได้ค่ะพี่
โซนเห็ด
นี่
โอ
แซ่บทุกอ้ย่าง
ครับ
โอ
โอ้อะโวคาโดพ้ม่า
ต้มยำปลาทับทิมเจ้าว้าวกินด้วยกันเจ้านี่อันนี้เด็ด ขาดมาได้ยำกุนเชียง
ครับคลิปนี้ก็ส่งท้ายปีเก่านะครับก็จะผ่านพ้นไปแล้วพากันมาหาของกินยามแลงที่กาดนัดวัดเวฬุวันนะทักทายคนนี้สวัสดีเจ้า
สวัสดียามเย็นเจ้านี่ปามาเดินที่ตลาดนัดโรงเรียนเวฬุวันเจ้าอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่เส้นต้นยางเลยเห็นก็ต้นยางสวยงามค่ะ
ครับ ครับ โอ้โหเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่
เป็นการ พื้นบ้านเดินไปที่
ครับ
มีทุกวันอาทิตย์เจ้าบ่ายๆถึงค่ำๆนะก็จะมีของกินผักพื้นบ้านช่วงนี้หน้าหนาวเนาะเดี๋ยวลองไปพาไปชมกันว่าแม่ค้าพ่อค้าเพิ่นมีอย่างขายในตลาดพ่องนะเจ้าแต่คึกคักแน่นอนเพราะเป็นตลาดใหญ่เจ้า
ครับ ครับ
บรรยากาศจะแบบนี้เลย
ต้นยางมีความสวยงามนะครับโอ้ต้นใหญ่ๆเลย มาเดินดูของยามแรงนะครับ
ข้าวหลามเนาะ
ไม้ข้าวหลามก็มีละ
ข้าวหลามตรงไหนจะนี่ไม่มันอ่ะ
ไม้มันมา10 บาทค่ะ
โอ้10 บาทเองเนาะเอาไปเผาเนาะ
อ๋อมัด10 บาท
โอ้บอกหลวงก็มีบอกน้อยก็มีเนาะ
มัดละ10 บาทไม่แพงเนาะ
50 บาทเจ้า
ข้าวหลามบ้านเฮาเนี่ยกระเจ้า
ใส่ข้าวเราไปเผาเองครับ
นะคะทำไมข้าวหลามบ้านเฮาเนี่ยเนาะ
เจ้า
อ๋อ
ครับ
ดูกันนะคะ โอ้ดูความคึกคัก
คึกคักครับ เดินข้ามถนนดีๆนะรถเยอะนะครับ เลี้ยงหมูก็มีนะซี่โครง
แล้วพี่หนุ่มเขาไม่ขายไหนน้องเมย์
ผลไม้ก็เยอะแยะมากมาย
ครับ
โอ้พอมีมะม่วงฟ้าหลั่นละไปที่ เดี๋ยวก่อนเก่งเนาะเล็งไว้ก่อนมันหนักมันหนักนี่ข้างในก็จะมีของกินซุปขาย
ครับ
ไปพามาเดินเส้นต้นยางก่อน
ไปเดินข้างนอกกันเนาะเดี๋ยวค่อยเลาะเดินข้างในกัน
เสลี่ยม
แม่เสลียมหวานแม่เจ็ดสมาหรอ
หวานอ่ะ
เออ10 บาท
ที่มาเป็น
10 แน่10 บาท10 บาทอ่ะ
โอ้10 บาทเสลี่ยม
10 บาทเท่านั้นเนาะ
เออเอาไปลวกกับน้ำพริกอ่ะ
สะเดา ข้าวปุ๊กข้าวปุ๊กข้าวที่ก็เจ้า
เจ้าสวัสดีค่ะ
20 บาทเท่านั้น
โอ้อร่อยอร่อยโอ้ข้าวปุ๊กงานนะ
ครับ
รางวัลนี่นะเจ้า
ตกหนาวๆแบบนี้ต้องกินข้าวปุ๊ก
น้องเจ้า เจ้าขอบคุณค่ะ
ขายดีขายดี ร้อนๆเลยเนาะ ข้าวปุ๊กฮ้อนๆข้าวปุ๊กฮ้อนๆ ของกินคู่กับหน้าหนาวข้าวปุ๊ก
หอมๆเลยเนาะ
ผักหวานก็เยอะนะเจ้าหน้าหนาวนี่ของกินเมืองนักขนาดว่าก็
ก็ออก
ขนุนพร้อมแกง
เป็นชุดเลยเนาะ
ข้าวแคบ
10 บาทเจ้าเอาแหละกี่ถุง
10 บาทเดี๋ยวก่อนเนอะยาย
10บาทเท่านั้น
นึ่งห่อขายเดี๋ยวเขาหน้า
ดูก่อนเล็งๆก่อน
เอ๊ะไปหันหน้าใน YouTube ก่อน
หวาน
อะไรอะไรเคยหันหน้าในคลิปอ่ะ
เออแม่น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 แต่
เจ๊กะ มี20 บาทข้าวหวานปลาส
ครับ
ใช่ละ
20
แล
คลิปเออแม่นแม่นแม่น
บาทเท่านั้นนะ ครับ
นี่ของดี
แค่บ้านพี่อย่างเนาะ
ของดีแล้วเนี่ยสแล
ครับ
โอ้หม้อขนาด
อันนี้ตัวไอ้
จ้า นมโคกช้อน20 บาทโอ้
โล 20 บาทครับ
บุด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 เลย
ครับ
เล็งๆไว้ก่อน
อ่ะเล็งก่อนเนาะ เดินดูกันเรื่อย
ข้าวก็มีหลากหลาย คุณผักชีต้นหอม แกงตูนเนาะไปป่า ตูน5 บาท5 บาทโอ้โถ
ผักมัด5 บาทเท่านั้น
5บาทมาเป็นเล่นนะเจ้า
<laughs>
<laughs> นี่ก็5กะ
ครับโอ้มัด 5 บาทเท่านั้น
โอ้ 5 บาท5
ครับ
บาท
ไม่แพง
มาได้มาได้
เสน่ห์ของขายบางบ้านนะ
ของขายพื้นบ้านแคบหมูก็มีเป็นปุ๊กนี
ครับ อย่างตีนหมูแคบหมูครับ
่ ขายเป็นปุ๊กขายถูกถูก แคบหมูเมืองโอ๊ะจะหมดแล้ว
โอ้ถูกเผาเรียบร้อย
5 ไม้สุดท้าย
ครับ
ต้มยำกบ ขายดีขายดี
ครับ
พาวนไปตังใน
ชิ้น10 บาทนะครับ
ลูกชิ้นยำ
ยำก็มี3
แซ่บ
รสผสมผัก
แซ่บนึ่งแล้วก็ยำเนาะ
มะนาว20 บาทนะครับ
โอ้หันก่อน มา5 โมง จะครึ่งข้างนอกเริ่มวายแล้วค่ะเนาะ
ครับ ข้างใน
อากาศ
มีของอยู่
หน้าหนาวเนาะก็จะมาโวย
ครับ
มาโวยไปโวย เจ้าโอ้เตี๋ยวหนูเตี๋ยวอุ่นแหม่สักผืนนี่จ้ะ มีพร อุ่นก็นี่เนี่ย โอ้หนาหน่อย
เป็นผ้าเทพค่ะ
ผักมัด10 บาทเท่านั้นนะครับ
น้ำข้าง
สามมัดรถนะ
บาทเอาพริกไปไว้ให้แม่สัก
สามมัดรถนะป้า
เอาพริกอันหนึ่งเจ้า
พริก10 บาท
ไปไว้ให้ยายพร
โซนข้างนอกก็จะประมาณนี้เดี๋ยวจะเดินไปดูโซนข้างในนะครับ
งาขี้ม้อน
ครับ
งาขี้ม้อนบ้านเฮา ไปมาดูฝั่งนี้
ไป
ให้คุณยายกินก๋วยเตี๋ยวดิ
เมื่อกี้เห็น
คุณยาย
เดี๋ยวนี้เนาะ
ล้ำก็ยาย
โอ้ <laughs> ล้ำเนาะ
ล้ำเนาะ ไปพูดละก๋วยเตี๋ยวอะได้ยินก้องก้องก้องอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
พริกก็มี
ครับ
เจ้า5 บาทเอาหนุนยาย5 บาท
5 บาท5 บาท
ไอ้ บาท
ของพี่เลยไหม
นั่งใส่ตะกันนี่ก็ได้ยาย พะโล้
จ้า อย่างเดียวเหรอ
โอ้ขาหมูเชียงใหม่ครับ
ไข่พะโล้น่ากินเอาไหม
เนื้อหนังนะคะ
เจ้านี่อร่อยอร่อย
โอ้คนต่อคิวเยอะเลย
ว้าวเอา
เอาไหม
สวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับ
หลายตีเลยเนาะ
ค่ะ
อันนี้อร่อยเจ้านี้นะอุดหนุนได
ขาหมูช่องใน 89ครับ
้
อุดหนุนอุดหนุน
ใช่ค่ะ
ครับ
เอาแบบไหนเวทีไข่
เนื้อหนังไข่สั่งได้เลยนะคะ
ได้หมดครับ
หูหมูหูมาละเจ้า
หมู50 บาทค่ะ
เอาเนื้อกับไข่เจ้า
เนื้อไข่แล้วกัน
เนื้อไข่กี่ฟองคะ
สามก็ได้ ค่ะ โอ้นะ น้ำข้นๆข้าวหมูก็มีข้าวหมูอ่ะฮัน
เอาเนื้อหนังไข่สองนะคะ
หนึ่งเอาไข่สองลูก
ได้แล้ว
ขาหมูคากิ ไปต่อ
ครับ
ร้านแรก เลาะไปเรื่อยๆนี่หมึกย่าง
โอ้อันนี้หมึกย่างนะครับ
คร
โอั้หอม
บ
ไปเดินต่อ
สนบ่อสนก่อ
สวัสดีครับกุ้งอบวุ้นเส้นเอา
เอากล่องหนึ่งเจ้า
แบบไหนดีครับ
กุ้งเนาะเอาเป็นกุ้งแล้วกัน
20 บาท
มีหมูล้วน
เอากุ้งก็ได้เจ้า
เด้ง กุ้งครับ
20 บาทก็ได้กินกุ้งอบวุ้นเส้นแล้วเนาะ
ครับ20 บาทเท่านั้น
แบบจิ๋วๆเลย ขอบคุณเจ้า
ครับ โอ้แป๊บเดียวจะมืดค่ำละ มะละกอหรือมะกุยเทศ
แข่งนี้บอกเจ้านั่นก็ได้ค่ะ
นี่
ของกินเมืองเมือง
ของกินเมืองสปะสเปด
นี่ยำหนัง
เจ้า
น้ำหนังตำมนุนเนาะหลามบอน
เจ้า กำพ่อเมืองเจ้า
ไก่ไข่ลูกเอ้ยนะเจ้าหู ผัดหมี่โอ้ยำ
ไม่ไหวแล้วลูก
น่ากินขนาด
หูหมูก็มีเจ้า
เจ้ายำมะม่วง
โอ้ร้านเพิ่งของกินหลายแต่รอยำมะม่วงหั่น
ครับ โอ้
ยำเมือง
อาหารไทยก็มี
เอาไหมมีข้าวอันแล้ว
เอาไหม
ข้าวขาไก่เหลือนี้อันนี้ไหม
เอา
หวานนะ
แอบสนใจทั้งสองอย่างเลยเอาไหนดี
น่ากิน อันนี้ถุงหนึ่งเจ้า
เอาขาไก่แล้วกันนะ
อ้าว เมื่ออาหารเมื่อเป็นคนเมื่อกินอาหารไทยได้เนาะเอาขาไก่
ครับเอาขาไก่ครับ
กาดกับนี้
เร็วๆเจ้าผักกาด
ผักกาดก็มี
แกงมนุษย์
นะ โอ้
สปะแต่รอบอโอ้
หลายอย่างเลย
ฮังเลนะ
ครับ
เลยลามลงไปเจมแล้วค่ะ
โอ้แกงฮังเลก็มีโอ้แกงเทโพก็มีเนี่ย
ฮังเล โอ้สปะสเปดนั่นน่ะอันนี้น่าเข้มข้นถุงเท่าไรเจ้า
กินแล้วน้ำลายไหล ไปที่
ลูกอย่างเดียว35เจ้า
30
35โอ้ถุงเบเล่เบเล่น
แกงฮังเลแกงเทโพ
เอาอย่างเดียวก่อน
ข่าไก่
น้ำพริกอ่องแล้ว
เขียวหวานนะของโปรดทั้งนั้นเลย น้ำพริกอ่องเลยนะ
ข้าวหลามก็มีนะจ๊ะ
ครับ
สุดน้ำพริกอ่อง
ได้แล้ว
ข้าวบาน ข้าวบานนะ
สดลูกหูลูกตา
กินเยอะแยะมากมายเนาะ
ของกินพื้นบ้าน ฮัลโหล ขายดีขายดีเจ้า ไปต่อไปต่อไปต่อ
ไปเดินต่อ อันนี้อะไรไก่ทอด
เล่น
ไก่สั่งได้ค่ะพี่
ครับ
ค่ะ
ผัดไทยก็น่ากิน20 บาท20 บาท
สุกี้แห้งก็น่ากิน
แห้งนะเจ้า โอ้ลาลานตา
นะจ๊ะ
ไก่
แคบหมู
แคบหมูนะครับ
ลอย
หมูซอยบางๆเลยนะ
หมูครับ
พร้อมยำเนาะ มีน้ำยำเรียบร้อย หนอนไหมหนอนไหม
ขนมของหวานนะครับ
เห็ดเห็ด
โซนเห็ด
เห็ดผักต่างๆ เนื้อมีแกงใต้ก็มีเนาะ
มีทุกอย่างเลยค่ะ
แกงใต้เนาะครับ
เจ้า
หลายอย่างเลย
โอ้ ไส้ทะลักเลยขนมครก
ขนมครกก็มี
ไส้ล้นๆเลยขนมเส้นก็มีเจ้า
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวกินไม่ได้อยากกินไปหมดเลยเจ้า
ใช่
ห้ามใจ
เพราะว่า <laughs> กระเพาะรับได้นิดเดียว
เดี๋ยวจะพาไปกินร้านเด็ดต่อนะเจ้าไปที่ร้านเด็ด
<laughs> ได้เลย
เส้นต้นยางเลยเนาะ
ทาโกยากินะ
หมูแซ่บๆเลย
โซนยำเนาะโอ้โห
ร้านนี้แซ่บทุกอย่าง
ครับ โซนยำแซ่บๆยำทุกอย่าง30
ไก่ทอดไก่ทอดโอ้กล่องใหญ่ขนาดเปียกเปียกปากหม้อ
เก็บปากหม้อ
รวมก็มีนะครับ
กล่องใหญ่มาก
เล็กใหญ่มีครับ
ไซส์เล็กก็มีผลไม้ทุเรียน
ครับ โอ้ของของยังเนี่ยทุเรียนเนี่ยมีอยู่
เจ้า
ครับ
อะโวคาโดไหมคะกล่อง20 บาท3กล่อง50เลยนะจ๊ะ
อะโวคาโดที่ไหนคะ
ของพม่าค่ะ
โอ
โอ้อะโวคาโดพ้ม่า
ใช่
ครับ
กิน
อร่อยนะ
<laughs>
ของนอกนะคะ
คะ
ของนอกเลย
โอ้โห
ดูเนื้อป่ะนะ หนึบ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 มันๆเนาะ
<laughs> ครับ
นี่เป็นกล่องตัว
เหนียวมันจิ้มได้นะคะ
เจ้า
ครับ
ข้าวเหนียวหมูย่างจิ้มแจ่ว
หมูย่างจิ้มแจ่ว
ไปแล้ว
ไส้กรอกอีสานก็มีปลา
เอาธรรมดา
แต่ตลาดก็ว่างหลายรอบเขาว่าเขาดาวเนาะกลับบ้านกลับจองกันเนาะที่บ้านที่จอง
ครับ ก็ บางเจ้าก็
แม่
เพิ่มปาร์ตี้กันละ
เริ่มแล้วค่ะช่วงนี้นะ
<laughs> ใช่
แต่ก็ยังคึกคักเหมือนเดิม นี่วนรอบสนาม ฟุตบอลเลย โอ้สุดท้าย
อืม ปลาเผา ไปเติมพลังยังครับ
ไปเดี๋ยวพาไปกินร้านอร่อยเจ้า
ครับ
อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าละแล้วฝั่งนู้นก็จะมีของขายอีกนิดหน่อย
ครับ ใส่กรอกอีสานนะครับ ก็ของจะประมาณนี้ครับบางร้านก็น่าจะปาร์ตี้กันนะ ปาร์ตี้ข้ามปีเนาะ
อยู่ยังเยื้องตลาดเลย
ครับก็ออกมาจากตลาดก็จะตรงข้ามจะมีร้านข้าวต้มบาทเดียวนะครับ
อ้อมข้าวต้ม1 บาทเจ้าไปที่ร้านอร่อย
ใช่แล้ว
ประจำอีกหนึ่งร้านนะซึ่ง เคยรีวิวนานมากแล้วนะไปทิมนะ
ครับ
ช่องรองเนาะวันนี้จะพามาชิมเพราะว่าร้านเด็ดทุกเมนูเหมือนกันแล้วก็ราคาย่อมเยาเจ้าไปที่ปะ อยู่เยื้องๆโรงเรียนวัดเวฬุวันเลยเจ้า
ข้ามถนนดีๆนะครับช่วงนี้รถเยอะนะ อ้อมข้าวต้มบาทเดียว มันมีอาหารตามสั่งด้วย ก็ ราคาย่อมเยารสชาติดีนะครับก็มากินกันยามค่ำยามแลงนะครับ
ของกินมีไว้
สั่งเมนูก่อนเนาะ
นี่เขาบอกว่าเมนูเยอะมากแล้วก็เด็ดทุกเมนูเลยนะไปที่
สั่งเมนูครับ
มีข้าวต้มมีข้าวสวยเจ้าเดี๋ยวขออนุญาตสั่งก่อนนะเจ้าราคานี่30 40 50 60 70เจ้าบอกแปลงแล้ว1 บาทคือข้าวต้มนะเจ้า
คะน้าหมูกรอบแล้วก็ผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ
คู่กันเนาะครับ
ครับ
ข้าวต้มกุ้ยนะจ๊ะ นี
สองเมนู่แรกนะครับ
สั่งไป 4-5 เมนูอุ้ยหิวนี่เอง
ผม
ข้าวต้มฮ้อนๆเลย
เมื่อก่อนกินบ่อยเนาะ
แม่ละเจ้าร้านประจำเลย
ครับแต่หลังมาไม่ค่อยได้กินก็เลยมา
แอบสักหน่อยมาลองว่า
สักนิดนึงครับ
รสชาติจะเหมือนเดิมก่อนแหละ ลอง
ลองครับ
ลำเหมือนเดิม เข้มข้น ที่จานจะไปที่ข้าวต้ม
ฟิน
signature คือยำกุนเชียง กับยำ ไข่เค็มเจ้ากับต้มยำ3 อย่างท่านต้องสั่งนะไม่ใช่เนาะ
โอ้โหต้มยำอะไรครับเนี่ย
ต้มยำปลาทับทิมเจ้าไปที่อันนี้ต้องสั่งนะเมนู signature ต้มยำน้ำข้นเจ้าไปที่มีทะเลมีปลาเอาสั่งเป็นปลาทับทิมเนาะดูสีสันก็ แซ่บอีกแล้ว
จัดจ้านนะสีสันน่าทานมากครับ
เมนูนี้ต้องสั่งเจ้าแล้วก็ ยำไข่เค็ม
ยำไข่เค็ม
ของโปรดของนี่เด็ด
แล้วก็นี่ทีเด็ดนั่นก็คือ
ยำกุนเชียงปกติสั่ง2 จานเลย
ครับ
ว้าวกินด้วยกันเจ้า
มา
แซ่บๆยามเย็นอีกแล้ว ผิดหวัง จี๊ดจ๊าด เผ็ดเปรี้ยว หวานของป๋า เข้ากันกินกับข้าวต้มเจ้าไปเทพนี่อันนี้เด็ด ขาดมาได้ยำกุนเชียง อ๋อ
ไงรสชาติอร่อยเหมือนเดิม
เหมือนเดิมยำนี่นะ
ครับ
ตึงยำหลำ
ยำไข่เค็ม
กินกับข้าวต้ม เพื่อสุขภาพ แต่ว่าเมนูแซ่บมาก
อือหือ
เหมาะ
เหลืออีกกี่อย่างครับ
ครบแล้วเจ้า
เอาครบแล้วโอเคครับจัดไปครับมื้อค่ำของเราในวันนี้นะครับ
กินด้วยกันเจ้า มาตามรอยได้ รับประกันความ
ปีเก่าก็จะผ่านพ้นไปแล้วเนาะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
รวยรวยรวยเจ้า
ครับ
อวยพรให้ทุกท่าน มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะฝากติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆเนาะเจ้าไว้ที่ เป็นอะไรก่อน กุนเชียง ร้านสะอาดสะอาดกว้างขวางมานั่งกินกันได้
อ่ะเลขที่ออก
230 บาทเจ้า
โอ้โห
อิ่มอร่อยได้กินหลายเมนูเนาะ
ครับ
มาตามร้อยได้นะเจ้าเดินทางกลับ